ในเรื่องเราซนไหมในเรื่องรถบัสซนในเรื่องกาโม่ซนไหมคะ
ซนครับ
เออซนซนขนาดไหน
มากครับ
ซนมากเออ
แต่ก็มี
โดนพี่ๆแกล้งไหมครับ
ตอบดีๆนะ ดูหน้าดูหน้า
ไม่โดนก็ได้ครับ
ไม่โดนก็ได้ครับอ่ะพี่โป๊ปค่ะเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้ต้อง
ครับ
มีความ
ก็เล่นกับเด็กๆก็ค่อนข้างยากครับ แต่ก็จะมีวัยเด็กตั้งแต่แรกเกิดหนึ่งขวบสองขวบสี่ขวบแล้วก็มาเป็นรถบัสนะครับ แต่รถบัสเนี่ยถือว่าแสดงได้ดีแล้วก็ทำให้ทำงานได้ง่ายขึ้น
ขอบคุณครับ
<laughs> อันนี้อันนี้จริงๆ แต่ว่าเด็กเล็กๆเนี่ยยากนะเวลาเราเข้ากับเด็กนี่คือแบบ
มันต้องแล้ว
รออารมณ์เขาว่าเขาจะห้ามร้องไห้นะ ต้องยิ้มต้องอะไรอย่างเงี้ยครับ ค่อนข้างจะเหนื่อยเลยกับเด็กๆครับ
มิวบอกว่ามีเรื่องความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงเด็กด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเออในเรื่องมันเป็นเหมือนแบบเป็นพี่เลี้ยงในเนอร์เซอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องสอนลุงเตงในการเลี้ยงเด็ก อย่างเช่นแบบขวดนมต้องอย่างนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยดูแลยังไงเด็กแรกเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ dialogue ยาวมาก
คล่องมาก
ซึ่งก็ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะ คือแบบมิวอะปกติไม่ได้เป็นคนแบบเลี้ยงเด็กอะไรเงี้ย แต่ว่าในเรื่องต้องเป็นคนแบบเก่งเก่งมากแบบว่าต้องแบบคล่องแคล่วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ปกติเวลาเขาก็จะมีแบบว่าสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงนี่เป็นสิ่งที่
ก็เนี่ย
ของจริงเลย
ใช่เพิ่งจะแบบว่าเรียกว่าอะไรนะ
เป็นคำพูด
แบบรู้ว่าแบบเออมันจริง
มันยากจริงๆ
มันยากจริง
สี่อย่างนี้
ในเรื่องแสดงเป็นพี่น้องกันไหมคะ
ไม่ไม่เลยครับ ในเรื่องนี้ไม่คุยกันเลยครับ <laughs> ทั้งเรื่อง
ได้เจอกันไหมในเรื่อง
เจอกันแบบสองสามซีนอะไรเงี้ยครับ
คือเหมือน
เป็นใครยังไงคะ
เหมือนได้เจอกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้คุยกัน แต่ว่าได้ได้สื่อสารกันนะ แต่ว่าไม่ไม่ได้
ด้วยสายตา
มาคุยกันนะครับ ใช่ ก็คือตัวผมนี่เป็นเป็นน้องของพี่โป๊ป แต่ตัวภัทรนี่เป็นน้องที่ทำงานของพี่โป๊ป คือเราไม่เกี่ยวกันเลยครับ
ไม่เกี่ยวกันเลย
ครับผม
แต่เวลาเข้าฉากกันเราก็จะตลกนะแบบ
เออใช่
เข้าฉากกันแล้วไม่พูดกัน
เออไม่เคยพูดกันเลยครับ
อ่ะของบัวเป็นอะไรยังไงคะเรื่องนี้
เรื่องนี้รับบทเป็นทอยค่ะ ซึ่งจริง ๆ เรื่องนี้ก็จะจะงงๆกับกับกับ character ของตัวเอง เพราะว่าเป็นผู้หญิงแต่แต่งตัวเป็นทอม แล้วก็
ชอบผู้ชาย
ชอบผู้ชาย แล้วก็ทุกคนเวลาบัวเข้าฉากทุกคนจะถามว่า นี่นี่เป็นอะไรอ่ะ กินอะไรมาเหรอทำไมโมโหใครมา
หน้าเหวี่ยงอยู่คนเดียวในเรื่อง
คือเหวี่ยงอยู่คนเดียวแบบเป็นจังหวะที่คนอื่นเขากำลังสนุกสนานแล้วเราก็โผล่ขึ้นมาแบบ ทุกคนก็จะเงียบอย่างเงี้ยค่ะเออ
อ่ะเรื่องนี้มันจะสนุกยังไงคะฝากเลยค่ะ
ครับ ก็จะสนุกตรงที่ว่าเป็น romantic comedy นะครับ ก็คือเป็นเรื่องความรักแล้วก็มีเรื่องของเด็กๆเข้ามาทำให้รู้สึกว่าเออครอบครัวเป็นอย่างนี้นะ การเลี้ยงลูกการเลี้ยงหลานมันมีปัญหาแบบนี้ แล้วก็ก็จะได้เห็นความจิ้นของคู่เรานะแล้วก็คู่อื่นๆด้วยเนาะในเรื่องนี้ครับ
ละคร on มีแฮชแท็กไหมคะแฮชแท็กว่าอะไรดี
พ่อ พ่อลุงยุงไม่ว่าง
นอกจากชื่อละคร
ยังไม่รู้
พ่อลุงยุงไม่ว่าง
พ่อ
ลุงยุงไม่ว่าง
ยุงไม่ว่าง
เอางั้นนะ
เพราะว่าเขาพวกพูดกันผิดนะฮะ
พิมพ์ผิดพิมพ์
พิมพ์ผิดอะไรอย่างเงี้ย